สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสองสีสหายหาสาระนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าในส่วนของเงิน YouTube เนี่ยมันจะตัดยอดวันไหนแล้วก็จ่ายวันไหนนะครับในส่วนของยอด YouTube เนี่ยมันจะตัดวันที่10 ของทุกเดือนนะครับ มันจะตัดก็คือแต่ละเดือนเนี่ยมันจะนับตั้งแต่สมมติเดือน เมื่อกี้ เขาเรียกว่าเดือนกรกฎาคมนะครับก็มี 31 วันใช่ไหมก็นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 นะครับ มาดูในยอดของผมนะในส่วนของตัวนี้นะครับ เดือนของกรกฎาคมนะครับได้อยู่ที่ 358.18 ดอลลาร์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้คือตัดยอดตั้งแต่วันที่ 1กรกฎาคมถึงวันที่ 31 นะครับในส่วนของตัวนี้นะแล้วก็มันจะมาตัดยอดก็คือของวันที่ 10 นะครับ ส่วนในส่วนของยอดจ่ายเนี่ยมันจะจ่าย ทุกวันที่ 21 ถึง 25 นะครับมันจะมี Gmail เข้ามานะครับเขาจะส่งเมลเข้ามาในGmail ที่เราสมัครทำ Facebook ทำไอเนี่ยเขาเรียกว่าทำ YouTube นะครับที่ทำช่องนะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับในส่วนของ 485 ดอลลาร์ตัวนี้ก็คือยอดของผมเดือนมิถุนายนนะครับ ก็นับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 มิถุนายนนะทีนี้ไปดูในส่วนของเมลนะครับ ในส่วนของเมลเดี๋ยวผมขอเข้าเมลนิดนึงนะครับก็จะเปิดกลับไปกลับมาก็ขออภัยนะครับ นี่มันก็จะมีแจ้งเข้ามานะครับ บางทีก็เข้ามาวันที่ 21 บางทีก็เข้ามาวันที่ 22 นะแต่ว่าส่วนใหญ่เงินจะเข้ามาวันที่ 22 นะครับที่ผมลองทำนะครับเขาก็จะแจ้งเข้ามาว่าเนี่ยครับ กรุณาตรวจสอบการชำระล่าสุดของคุณนะครับ อันนี้ก็ถ้าไม่ได้เงินภายใน 5 วันเนี่ยแล้วก็ติดต่อธนาคารนะครับมันก็จะมีเมลเข้ามาแบบนี้นะครับบางทีเนี่ยมันก็เอาเงินเข้าก่อนนะแล้วก็เมลมาแจ้งทีหลังก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูยอดว่ามันจะตรงกับ ที่ผมทำไว้ไหมก็คือตัวนี้นะครับ ยอดของเดือนกรกฎาคมนะครับ 358.18 ดอลลาร์นะครับมาดูในส่วนของYouTube Studio นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับนี่ เราสามารถเลือกดูเดือนได้นะก็เลื่อนมาปุ๊บมาดูรายได้นะครับ คลิกเข้ามาในส่วนของรายละเอียดของคุณปุ๊บ ผมก็จะคลิกเดือนกรกฎาคมนะครับก็คือตัดยอดวันที่1ถึง31นะแต่ว่าตัวนี้มันได้แค่ 358.58 นะครับแต่ว่าในส่วนของ AdSense เนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่มันจะห่างในส่วนของ ยอดที่เป็นเซนนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหักอะไรของมันนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเงินจะเข้าตามยอด AdSense นะก็คือไม่ได้ยอดตัวนี้นะครับนะแต่ว่าเราก็ดูคร่าวๆนะครับมันก็ห่างกันอยู่ที่ 40 เซนนะครับ ก็ดู นี่ครับ 358.18 นะครับ ตัวนั้นเป็น 358.58 นะ ก็ห่างกันที่ 40 เซนนะครับ ก็เป็นเงินประมาณ 12 บาทนะ 12 กว่าบาทก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน 485.04 นะครับ ก็ยอดชำระล่าสุดมันจะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะ 0.02 เซนนะครับ ปกติเนี่ยผมจะเสียค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ 10% นะแต่ละเดือนนะครับ ก็มาเดือนในส่วนของเดือนมิถุนายนนะครับ ก็มันจะยอดจะไปอีกเดือนหนึ่งนะ สมมุติผมได้เดือนกรกฎาคมเนี่ยมันจะไปจ่ายในส่วนของปลายเดือนวันที่สิงหานะครับ 21 ถึง 25 นะครับ ก็ตัดยอดของทุกวันที่ 10 ของเดือนทีนี้มาดูในส่วนของมิถุนายนนะครับ อันนี้ผมรับไปแล้วนะครับเนี่ย ก็ได้อยู่ที่ 485.07 เซนนะครับ แต่ว่าที่ผมให้ดูไปเมื่อกี้ก็คือ 485 กับ 4 เซนนะครับ ก็ห่างกันนิดนึงนะ ก็ห่างกันอยู่ที่ 3 เซนนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของภาษีเราต้องทำนะครับ ตัวนี้เราต้องจัดข้อมูลนะครับ นี่ มันจะมีภาษีอัตราหักภาษีหน้าที่จ่ายพวกภาพยนตร์พวกทีวีอะไรพวกนี้ก็จะเสียนะครับ แล้วก็อัตราเสียภาษีเงินที่ได้พวกลิขสิทธิ์ต่างๆเนี่ยก็อีก 5% เป็น 10% นะครับ แต่ถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยไปขึ้นของสหรัฐนะครับ ซึ่งเราจะเสียภาษีประมาณ 30% นะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ครบละ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย แล้วก็สามารถเช็คแต่ละเดือนได้ อันนี้วันที่ 10 นะครับนี่ มันก็อัปเดตขึ้นมาเลย ผมก็เข้าเช็คไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตัวนี้ ทีนี้ผมก็รอเงินเข้าก็คือวันที่ 21 ถึง 25 นะครับ ก็รอเงินเข้าไป ก็ประมาณนี้ส่วนของวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ